ขอสวัสดีปีใหม่กับสาธุชนผู้ใฝ่บุญทั้งหลาย ที่เดินทางมาถึงวัดเลกธรรมกิจ ดินแดนแห่งกาลเวลา อุโบสถปกโพ มนต์ขลังแห่งธรรมชาติ มาทำบุญมาเที่ยวมาถ่ายรูป หรือมาไหว้พระขอพร ลอดประตูอดีต ล้างอาถรรพ์ล้างสิ่งไม่ดี ลอดประตูอนาคตเพื่อเป็นสิริมงคล วันนี้เป็นที่ทราบกันดีว่า เป็นวันขึ้นปีใหม่ที่ประชาชนทั่วโลกต่างเฉลิมฉลองกันเมื่อคืนที่ผ่านมา ท่านคงได้ร่วมกิจกรรมเขาดาวนับถอยหลัง หลายท่านจุดพลุต้อนรับ หลายท่านสวดมนต์ภาวนา แล้วแต่วิธีของแต่ละคนซึ่งเป็นความชอบไม่เหมือนกัน สำหรับในวันนี้ท่านที่เดินทางมาถึงที่นี่แล้ว หมายความว่าเราได้มีบุญสัมพันธ์กับวัดเลกธรรมกิจ รังสรรค์บุญให้มาสู่ตัวเองเร่งสร้างกุศลไว้ให้มาก ด้วยว่าการเวลาที่ผ่านไปนั้น ย่อมไม่ย้อนกลับมาได้อีกแล้ว พระบรมศาสดาตรัสว่า กาโลคสติภูตานิสัพพาเนวะ สหัตตนา การเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง รวมทั้งตัวของมันเองด้วย อันบัณฑิตเมธีได้ประพันธ์เตือนสติไว้ว่า อันเวลาละวาลีไม่เคยคอยใคร เรือเมและรถไฟย่อมไหลไปตามเวลา โอเอและอึดอาดมักจะพลาดปรารถนา พลาดแล้วจะโศกา อนิจจาเราช้าไป ดังนั้นเราท่านทั้งหลายจึงได้มาทำบุญกันในวันนี้ เพราะตระหนักถึงความไม่ประมาทในชีวิต และเร่งสร้างบุญให้กับตัวเองนั่นเอง การทำบุญในวันปีใหม่มีมากมายหลายวิธีการ เช่น ทำบุญถวายสังฆทาน ตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง สวมแต่งชุดใหม่ ขอพรญาติผู้ใหญ่ที่เคารพ พบปะเพื่อนพ้องพี่น้อง กตเวทีบุพการีชน สวดมนต์ภาวนาบูชาธรรม การทำบุญถวายสังฆทานก็เป็นอีกหนึ่งทาง เพื่ออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ให้บุคคลผู้เป็นที่รักผู้ล่วงลับไปแล้ว ให้เทวดาประจำตัว หรือให้ตัวเองในช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อเป็นการสร้างสิริมงคลให้กับตัวเอง และปล่อยผ่านสิ่งที่ไม่ดีให้ผ่านไปด้วย การเอาบุญกุศลนำทางสร้างความดีให้ติดตัว ลดละเลิกความชั่วทุกอย่าง ดังคำที่ท่านกล่าวไว้ว่า เริ่มต้นดีมีชัยกว่าครึ่ง เพราะฉะนั้น วันนี้วันดีวันเริ่มต้นปีอีกครั้ง สิ่งใดที่ไม่ดี สิ่งใดสร้างความหมองหม่นให้กับตัวเอง ให้ละให้ปล่อยวางสิ่งนั้น หลักคำสอนของพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า อติตังนานวาคเมยะ นปฏิกังเข ไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่กลับใจแน่แน่วในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ให้ตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน วันนี้เวลานี้ยามนี้คือฤกษ์ดีที่สุด ควรเร่งรีบทำความดี ทำได้โดยไม่ต้องเดี๋ยว เพราะบุญการถวายสังฆทานนั้น ทำได้ง่ายรวดเร็วและทันใจ ที่สำคัญทำแล้วสบายใจ วันนี้วันดีปีใหม่ เชิญเราร่วมใจถวายสังฆทาน และทำจิตใจเบิกบาน ทำบุญสังฆทานที่วัดของเรา ขอเชิญสำราญเบิกบานในบุญในปีที่ผ่านมา เราอาจจะได้ทำบุญไปแล้ว แต่นั่นก็ผ่านมาถึง 365 วัน นับว่าเป็นกาลเวลาที่แน่นอนยิ่ง ฉะนั้นในวันนี้บุญจะสำเร็จตรงเบื้องหน้า บารมีจะสำเร็จในเร็วพลัน สุขอนันต์จะสำเร็จในบันดล เพราะคุณทุกคนได้เติมจิตให้มีพลังเติมใจให้อิ่มเอิบไปด้วยกุศลคือการทำสังฆทาน โดยเฉพาะขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาทำบุญในปีใหม่นี้ที่วัดเลขธรรมกิจ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาแล้วจงเป็นตบะเตชะ และเป็นพลวปัจจัยส่งเสริมเพิ่มเติมกุศลบุญราศีให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้ปราศจากโรคาพาลภัยพิบัติ อุปัทวันตรายทั้งหลายประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ประสงค์สิ่งหนึ่งประการใด ที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซร้ขอสิ่งนั้นทั้งปวงจงสำเร็จดังมโนปณิธานทุกประการเทอญ